ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรัก โอ้ย ยุงครับ ทุกทุกท่านครับพี่น้องผม วันนี้พาพี่พาน้องเก็บเห็ดครับ มาเจอแล้วนะครับ หมู่หนึ่งครับพี่น้อง หมู่น้อยๆ นะครับ เป็นเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกจิกพี่น้อง แต่ว่าดอกโตโต คันว่าเห็ดปวกจิกไกล มึงครับ สวยงามครับพี่น้องผม เอาครับ สวยงามครับ เอา บ่หลุด นี่ครับพี่น้อง เอา ผู้ใดน้อยก็มีครับพี่น้องเอ้ย นี่ แก้วครับ แก้ว อันนี้คือว่ายอมขึ้นมา แก้วแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บนหน่อยนึงแล้วพี่น้องเอ้ย หาอีกครับ โอ้ นี่ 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 นี่ครับ นี่ครับ เห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ห้องก็โผล่ขึ้นมานะครับ แก้ว เอา มาเก็บเอา ข่อยว่างไว้แล้ว
อ่ะ เอ๊ะ ก็ดีแท้ว่ะ เที่ยวก่อนก็เกิดอยู่นี่นะ
เดี๋ยวก่อนก็เกิดอยู่นี่อีก
แต่มันบ่แม่นเห็ดปวกจิก
ดอกจังสีงามนะครับ เพิ่นได้มา ครับ อูดปูดเลยพี่น้องผม
ทางคุณมันได้เอาเด้อ
ฮะ ยังอยู่บ่ ไปเอา คิดว่ามันสิมีอีกอยู่ครับพี่น้อง บ่ทันโผล่ขึ้นมาซื่อ บ่โผล่ขึ้นมาตอนนี้ก็ถ่าหมู่ถ่าพี่ถ่าน้องมากินนำเท่านั้นแหล้ว พุ้นครับ ทางพุ้นพี่น้อง อุ้ย แบบแก้ว สี่ดอก มูลุมิลิอยู่
น่าสงสารเม็ด
เม็ดก็เอาน้อยหน่อย เอาให้ข่อยกิมให้บ่
คืออีกดอกหนึ่งดิ
ใส่ อุ้ย สอง นี่ มันขาดมุนหมดแล้ว
บ่ขึ้น
โอ้ย มุลุมิลิอยู่ สี่ดอกเรียงกันเลย เอาใส่ ว่างแล้ว โอ้ย ว่าสิโชว์อยู่ แก้วล่ะครับพี่น้อง นี่ครับผลงานครับพี่น้องผม เข้าล็อก เข้าล็อกนะครับ ได้ฮอดเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองก็มีนะครับ นี่นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ หาอยากหากินก็พอได้กินครับพี่น้องเอ้ย จั่งพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม